ครับ ก๋วยจั๊บนี่ เส้นสวยๆ แล้วก็มีหมูยอด้วยนะ โอเค หมูยอนะ ไม่ผิด หมูเด้งหมูยอฮะ ดูนะ นี่นะ เส้นด้วย มา เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยนะฮะ ใส่ สวัสดีครับ FC ครับ มาครับ วันนี้จะพามากินก๋วยจั๊บน้ำใสนะฮะ นี่ก๋วยจั๊บน้ำใสนะฮะ แซ่บนะฮะ มากินกันเลย ปรุงมาแล้วเรียบร้อย มากินด้วยกันเลย ใครชอบกินกันบ้างครับ ใครชอบบ้างเอ่ย ผมชอบนะ ผมก็ชอบนะ ตอนเย็นไม่ต้องกินข้าว เพราะว่าเดี๋ยวมันอ้วน อ้วน แล้วลูกสาวกินหมดไปแล้วถ้วยหนึ่งนะ นี่นะ อื้อหือ อื้อหือ รสเด็ด สุดยอด
ว้าว
อร่อย อร่อยมากเลย อื้อหือ สุดยอดพี่น้อง ชอบ แซ่บ ไม่ใช่แซ่บ แซ่บมาก อร่อย มากินด้วยกันครับ เห็นไหม นี่มีหมูด้วย หมูด้วยอ่ะ อื้อหือ แซ่บจริงๆ อร่อยครับ อื้อหือ นานๆ ได้กินที นี่นะ มีขนมปังกับอะไรนะ สังขยาด้วยนะ
ว้าว
รองท้อง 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 น้ำหน่อย กินน้ำหน่อย แซ่บ